ที่คุณปู่เรียกมามีเรื่องอะไรเหรอครับ
สินแสลีได้ทำนายเอาไว้ว่าหลานจะประสบเคราะห์กรรมใหญ่ก็เลยอยากให้ผูกดวงชะตากับคู่ชะตาเอาไว้
ผมต้องผูกชะตากับใครหรือครับ
นี่แสงระวี รู้จักกันไว้สิ พวกเธอไม่ติดใจเรื่องที่ทั้งสองเป็นชายเลย
ถ้าระวีจะช่วยให้พระเพลิงพ้นจากเคราะห์ร้ายได้ ผมก็ไม่คิดติดใจอะไรครับ
มีบางครั้ง ผมฝันร้าย แต่ผมแน่ใจว่า มันไม่ใช่แค่ฝันร้าย ผมรู้สึกได้ว่า เรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้น มันไม่ใช่ฝีมือของคน
เธอเคยเห็นสร้อยเส้นนี้ไหม
คุณพี่ต้องรักฉัน รักฉันคนเดียว